พี่สมภารครับผม
พี่สมพานเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญแต่ว่ามาทำงานที่กรุงเทพเนาะมีอาชีพอะไรคะ
ใช่ครับ เป็นรปภครับ
รปภนะคะค่ะก็วันนี้นะคะคุณพี่บอกว่าทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้เนาะแล้วอาการปวดเข่าหายไปนะคะก่อนทานนะคะคุณพี่มีอาการปวดข้อปวดเข่าแบบเป็นแบบไหนบ้างคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ ก็รู้สึกว่ามันต้องใช้ขาใช้อะไรเยอะ
ค่ะ
คือบางทีมันก็ปวดแล้วก็แสบร้าวตามเหมือนไม่ใช่ปวดกล้ามเนื้อธรรมดา
ค่ะ
แต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบเหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
อ๋อปวดแสบปวดร้อนนะคะก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มันตึงครับ
ค่ะ อ๋อมันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงมาก ประมาณปี 60 ครับ
ปี60ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไปรักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ครับคือด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรอะครับ
ไม่เนาะ อ๋อค่ะ
ก็เลยไม่ลอง แต่ดู
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แล้วก็ดูชื่อแล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์ไว้จะโทรดีหรือไม่โทร
ค่ะ
ด้วยความที่มันพอทนได้ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เลย
ค่ะ ค่ะ
อยู่
แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลทางช่องทางไหนคะ
ดูทางยูทูบครับ
ยูทูบเนาะก็ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ดีบูลเพื่อฟื้นฟูเรื่องกระดูกคะ
มัน จะให้ใครช่วยดีอะก็ไม่มีใครช่วยได้แล้ว นอกจากตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะแล้ว
ก็เลยตัดสินใจซื้อ
ค่ะแล้วก็เห็นแบบว่าเหมือนว่า
ครับ
พี่ปุ๊กไปสัมภาษณ์ลูกค้าแล้วเห็นเขาทานดีก็เลยเปิดใจลองทานเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่ทานอะค่ะคุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจะกล่องหนึ่ง กล่องที่ 2ประมาณสัก1ซองมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ซองหนึ่งซองที่2
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัดๆแล้วมันอาการตึงน่ะ มันผ่อนคลายมันไม่ตึงเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคยโทษนะครับเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ยนั่งขาเดียวครับ ประมาณสักปีกว่า
อ๋อ อ๋อนั่งขาเดียวนะคะอ๋อเรียกได้ว่าทรมานมาก
ยืนใช่ครับ แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้2ขา แต่ก็ยังไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็รู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะทานเพียงแค่ไปแค่1กล่องกับอีกซองกว่าๆนะคะก็ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเมื่อก่อนเคยปวดเสียวตอนนี้หายปวดแล้วเส้นที่เคยตึงนะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับผม เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ไม่ตึงแล้วสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเดินได้
เดินได้ปกติก็เดินได้แต่ไม่คล่อง โดยเอาไอ้เนี่ยดีบูนเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะคล่องกว่าเดิมแล้วก็เบา
อ๋อ
ที่เคยตึงก็ไม่ตึงแล้วครับ
อ๋อ อ๋อค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะก็ถ้าปุ๊กถามความประทับใจอะค่ะว่าตอนนี้นะคะพี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูลบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่าที่ทานมาแล้วคือมัน ใช้ได้จริงแล้วก็หายจริงครับ
อืมค่ะตัวนี้ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก
อ๋อ
เพราะว่ามันเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้
อ๋อแต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีบูลสัก10คะแนนพี่สมพานให้เท่าไรคะ
ใช่ครับ ก็เกิน10เลยครับ
โอ้โฮมี10ให้เกิน 10เลยนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นนะคะผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ดีบูลใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะเดินมีเสียงก๊อบแก๊บนะคะให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าตัวดีบูลจะช่วยฟื้นฟูอาการของท่านได้เป็นอย่างดีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะค่ะใครมีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อเสื่อมติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมพานมากๆสำหรับประสบการณ์ดีๆนะคะก็ขออวยพรนะคะให้พี่สมพานมีสุขภาพดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็
ครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกค้านะคะ มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ และอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะอยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ครับ คือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณ2 เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ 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 ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อ๋อแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
5 ชุดหนึ่ง
5 ซองนะคะ
เดือนหนึ่ง
ก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่1ซองแรกนะคะเพราะว่า1 กล่องนี้มันมี5ซอง
ครับซองแรก
พอทานครบ5ซอง1กล่อง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 100%นะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้อะค่ะ คุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า
ค่ะ
ให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โห
หันมาทานดีบูลกันนะครับหายแน่นอนครับก็ถือว่า เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ดีนะครับ
อา
คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
<laughs> ครับ
แต่มันหนักมากคือหัวเข่า
อ๋อ หัวเข่าเนาะ
ตรง
ค่ะ
แขนศอกนี่ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันไม่บวม
ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
รู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะ
ครับ
ใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะ
ทรมานมาก
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้ว
มาไปตั้ง
ค่ะ
3-4 ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันหนักเข้าหมอเขาถามว่า ลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ เมื่อมันปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่พอ
ค่ะ
เขาว่าอีกประมาณ15 วัน
ค่ะ
ให้ลุงมา
ค่ะ
ทีนี้ก็ใบนัดผมก็ถือไว้ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นทีนี้เลยมาหา ผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูล
อืม ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะ คุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอซองที่3
ค่ะ
ซองที่4เอ๊ะพูดกับแฟนนะทำไมมัน ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบ
ค่ะ อ๋อ สัมผัสได้ว่าดีขึ้นตั้งแต่
มันรู้
3 ซองแรกอาการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงเนาะ
ใช่ เออ ใช่
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่า
ค่ะ
มันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทยคือกล่องหนึ่งมันมี5
ค่ะ
ซองนะ
ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย
อ๋อ ใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5 ซอง
ค่ะ
ดีขึ้นทีนี้ ก็เหลือปวดนิดๆข้างในอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเนี่ยซองที่3กำลังกินอยู่ กล่องที่3ว่างั้น
ค่ะ
กินเหลืออยู่2 ซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มี
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็
ค่ะ อือฮึ
งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
10 กว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยา ฉีดยานี่ทุก2 อาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุก 2 อาทิตย์ค่ะ
ทุก 2 อาทิตย์นะคะพอมารู้จักกับดีบูล ก็ รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มทานได้ไป5 ซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจาก10 ซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ64 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจ
ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละ 4,000 กว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือ
ค่ะ
มาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันเทียบคุณค่าไม่ได้มันคุ้มจริง
ค่ะ ค่ะ อืม